เทิก เป็นคู่เลยเหรอ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมา รอตลาดนัดโคกระบืออำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับ ตลาดตัวนี้ก็ตั้งอยู่คุ้มดอนแดงพี่น้อง เป็นทางระหว่างโซ่พิสัยไปปากคาดครับซ้ายมือหอห่างจากหอนาฬิกามาประมาณสองกิโลเมตรครับมื้อนี้มีมีเวียดมาเขาน้อยจานมีเนาะ
จ้า
มีในหอยเวียดมาพี่น้องมื้อนี้ก็เจ้าขามมาหาพี่ทั้งผุนก็เจ้ามันบ่หลายบ่หรือตลาดทั้งเฮามันหลายกว่า
มันนั่น
หรือมันใกล้หมดแล้วบ่
เพิ่นเพิ่นอยากลองมาซื่อละมั้ง
โอ้มาหาเบิ่งมันอาจจะถือกว่ากันเนาะ
จ้า ค่ะ
เอาตัวแรกแค่มันครับอาจารย์มีพี่น้องครับเอาตัวใดก่อน
เทิกสองตัวนี่ค่ะห้องหาหมื่น
โอ้บักเทือกบักเทือกใหญ่เลยเห็นบ่
จ้า
มาเบิ่งกล้วยเทือกพี่น้อง ครับพี่น้องอยากปล่อยตัวนี้ก็สิสี่ปีแล้วนะอาจารย์เนาะ
จ้า
สี่ปีร้อยสามสิบได้พี่น้องนี่เบิ่งราคาสี่ปีพี่น้องเท่าใดอาจารย์ห้องไว้นี่
อัน
ห้องไว้ห้าสิบ
จ้า
ห้าสิบตัวละเศร้าหาเนาะ
แม่นอ้อยลืม
นั่นอีกตัวหนึ่งเนาะมันเป็นหยังครับนี่ มาเบิ่งตัวละเศร้าหาพี่น้องครับกล้วยเทือกครับ นี่ เทือก ห้องไว้เศร้าหา
ค่ะ
กล้วยเนื้อเนาะ
ค่ะ
เอามีตัวใดอีกบ้านี่
ไอ้ช่วงนี้ตัวละสิบหกค่ะ
ตัวละสิบหก
ค่ะขายลูกออกไปเลยเด้
ตัวนี้ก็สิบหก
จ้า
ตัวนี้
สิบหกเบิดเลยค่ะ
ตัวนี้สิบหกพี่น้องนี่ อยู่นี่ประมาณสักสี่ห้าลูกนี่แหละพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็สิบหกตัวแม่เบิดว่าอาจารย์
จ้าตัวเนี้ยค่ะ
โอ้มันมีลูกมาก่อนแล้ว
แม่นค่ะเพิ่น
แต่ลูกนี่ปล่อยไปแล้ว
จ้า
เนี่ยตัวละสิบหกพี่น้องเม็ด
ตัว ตัวตัวนั้น
เม็ดเจ้าหานี่แหละ ประมาณเม็ดเจ้าหาไปหาเม็ดสามสิบทั้งผิดแหละครับบัดนี้
ค่ะพ่อกันเบิด
ทั้งนี้ <coughs> ตัวนี้แม่ลูกตัวนี้ซุ่มนี่โคมเนาะ
จ้า
เจ้าหาคือกัน
ไอ้ไอ้ไอ้ป้างแม่ลูกตัวนี้เท่าไหร่
คือ อ๋อสิบแปดพี่น้องนี่สูงเม็ด ตัวนี้ร้อยสามสิบไปหาร้อยสามหาพี่น้องนี่ ลูกสามลูกสี่ลูกมันตัวผู้ตัวเมียวุ้นี่ครับ
ลูกของ ตัวผู้ค่ะ
ลูกตัวผู้ตัวนี้น้อยลี่อยู่นะพี่น้องเลยนะเนี่ยลี่อยู่หัน ตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่สันตัวนี้ก็ลูกตัวเมียคือกัน
พอกันราคาสิบหกโอ้สิบแปดบอกว่า
โคมนี่ สิบแปดโคมละสิบแปดพี่น้องแม่ลูกลูกตัวเมียตัวนี้ ครับ กล้วยมันขาดน้ำเลี้ยงในช่วงนี้เนาะ
จ้า
ไปเจ้าบ่มีหงเลี้ยงบ่ฮึ
ยังบ่มีค่ะ
โอ้เอ้าเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์มี
ศูนย์เก้าสามสองเก้าหนึ่งห้าศูนย์แปดหกจ้ะ
ครับ อ่ามันมาเด้ออาจารย์เด้อครับ
ค่ะ
เบิ่งของพอเตือนแล้วพี่น้อง เราได้มาจะควบเมื่อนคุณพ่อนี่ เอาแม่ลูกลูกน้อยลูกตัวนี้บ่
บ่ลูกน้อยพี่ตัวน้อยเออลูกน้อยอยู่เสียบุเออ
พูดน้อยๆคุณหัวจะออกได้มาจากอาทิตย์สองอาทิตย์นั่นแหละเนี่ยเบิ่ง
สองชิด
กับแม่นี่แม่นบ่ โคมนี่เท่าใด
ราคาหมื่นแปดหมื่นเจ็ดก็ขายให้ใครอยากได้มาเอาควาย ควายสดอีกความเขาเลี้ยงบ่ได้มึงรู้ควาย
กล้วยขาน้ำเลี้ยง
ขาดน้ำเลี้ยงควายควายดีพร้อมสูงได้
สิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบแปดพี่น้องนี่ครับนี่สูงเม็ดสามสิบได้อยู่ครับนี่ก็เพื่อหอดสามหาหมดแล้วครับนี่
เออ
จอยลูกผมมาลูกสามลูกสี่
บอ ตัวที่สองแล้วนี่
อ๋อลูกสอง ครับนี่ไม่ร้อยสามหาได้ได้พอเตือนนี่
โอ้ยก็ได้เนาะ
ครับ
คนแห่งดีเห็นบอกเขาจะมาควายเลี้ยงควายเขาซื้อแสนแปดพุ่น พอสิขายสี่หมื่นเห็นหมดอีนั่นอีแม่นางนั่นน่ะถูกๆนั่นน่ะ
อืม
ร้อยห้าสิบกว่าพุ่นนั่น
อืม ครับกล้วยขาดน้ำเลี้ยงพี่น้อง
ขาดน้ำเลี้ยง
ครับตัวนี้เราพอเตือนวันนี้ ตัวไหนตัวนี้
อันนี้โบแมนของพ่อนี่นะ
ของผู้ใดผู้นี้เนาะ อ้าวเบอร์โทรศัพท์ของพ่อพ่อเตือนศูนย์
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ศูนย์เก้าห้าศูนย์เก้าเก้าสี่
ครับ ครับอ่าโอเค
พ่อเตือนชัยพรสนใจไป
อ่ามันหมานคุณพ่อมันหมานครับครับครับโอ้มันนี่คือครับพี่น้องเอ้ยในห้อยเวียดเข้ามาครับ
ครับครับครับ แสนเจ็ดมันรู้ยามว่าควายดีๆ
ควายเงินแสนพี่น้องเอ้ย
ควายคนนี้
ของของพ่อเตือนควายเท่าไหร่ตัวนี้
ฮะ
ตัวควาย
อันนี้ ของดีแล้วแหละของฟาร์มของโดยตรงแล้วนะนี่
ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเนาะ
เมื่อวานนี่ไปซื้อเขาโอ้ยอดขายสุพรรณสิขายนะวะ
จอย เพียวๆเลยเห็นบ่นี่
เออแม่นางนะบ่ได้ลูกเลยแล้วนี่
โอ้ควายเงินแสนเนาะ
ไอ้ไอ้เจ้าจะตีห้างหลายกล้วยน่ะมันได้ซ้ำใน
อ๋อของพ่อเตือนพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้ก็เบอร์ก่อนหน้านี้เด้อครับเด้อ
เขาซื้อแสนกว่าบาทผมเลยโอ้ก็แม่นอยู่
บ่
มาเบิ่งในห้อยเพิ่นบ่บอก พี่น้องเอ้ยตัวละ ควมละสามสามเนาะ ควมละสามสามพี่น้องนี่ครับนี่ แต่พี่น้องสิปล่อยครับ สามสามอันนี้ก็สามสามครับนี่ ลูกตัวผู้บ่ฮึ ลูกลูกแม่เมดบ่ ลูกตัวแม่เมดพี่น้องเอ้ยนี่ สามสามครับที่ห้องไว้ครับนี่ซ้ำนี่แหละครับกล้วยราคาสามสามครับแม่ลูกครับ
จอยเว้ย
มาของมาของพ่อต้อยครับ
ขายไปเด้อขายไปเด้อขายไปเด้อ
สองตัวบ่พ่อต้อย
ของตัว
หน่วยหลายสำเร็จละสองตัว
เศร้าเก้า
แต่ละตัวบ่หรือสองตัว
สองตัวตัวละสิบสี่
โอ้ตัวละสิบสี่พี่น้องนี่ โอ้ตก แบ่งพูดบ่บ่ทั่วบ่นี่กำไร
ได้ละตัวนี้ หู้หัวนี่
เบอร์ทั่วบ่ได้ว่านำนี่เนาะ
ลืมเหรอ
ไทยพี่น้องเบิ่งครับพอต่อยเราครับ เราบ่เอามาหรอกโทรศัพท์ อืมตาแกแม่หมายหลายครับพอต่อย
รักแกไม่ให้เมียให้
แม่ <laughs> เอาเหรียญเด้อพี่น้องเอ้ยบอกมวนซื้อเด้อครับเด้อ
เราว่าน่ะ พ่อหยอกมาตลาดว่าม่วนมาตลาดข้ามตาย
ครับครับ
ได้จะมาคุยกันครับ
บอกแม่สาแกแม่ใหม่พ่อไอ้ซอน่ะ
<laughs> มาพศครับ
ได้ที่แล้ว
มาหาพศครับเต็มที่แล้วว่าสันหมดไปจักบองแล้วบ่นี่
ครับได้ที่แล้ว
อันนี้เท่าใดแต่ละตัวแต่ละตัวนี่
ตัวละ
ตัวละสิบสาม
ครับ
ตัวละสิบสามพี่น้องเอ้ยนี่ของพศ
ตัวสิบสาม
มีมีจักตัวพศ
สี่
ชุดเก่าบ่นี่ หรือชุดใหม่
เอ่อไม่มีเกามีครับ
โอ้ผสมผสานกัน
ครับ
ตัวละสิบสามพี่น้องของพศตัวตัวผู้ก็มีตัวแม่ก็มี
ครับ
มีสี่ตัว
ต่อรองได้เด้ ว่าถือใจขายให้หมื่นหนึ่งก็ได้
<laughs> ได้ทีแล้วพี่น้องเบอร์โทรศัพท์ว่าผู้ใดเพิ่นอยากปล่อยงัวปล่อยควาย
ศูนย์เก้าสามศูนย์สี่เก้าแปดสี่ศูนย์แปด
ครับ ครับ ครับผู้ใดที่
โทรมาโทรมาอยากได้จังไหน
ถ้า ถ้าผู้ใดที่ขน
ใช้การใช้งานหรือจังไหน
ผู้ใดที่ขน
เอาไปเลี้ยง
ผู้ใดที่ขนงัวขนควายก็ติดต่อมาได้เนาะพศเนาะ
ครับ ได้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 ผมมีผมมีบริการ
อ่ามีทีมงาน
มีทีมงานบริการ
โอเคโอเคเอาคลิปนี้
จะไปภาคใต้ภาคเหนือได้เบิด
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้พี่น้องผมกับพศกับอำลาพระจากไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ